สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ มูเดิร์นไนซ์ นะคะ รายการที่พาคุณไปสำรวจเรื่องมูเทคในชีวิตประจำวันกับซินแสเป็นหนึ่งค่ะ รายการที่ทำให้คุณเห็นว่าโหราศาสตร์กับเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่อยู่ด้วยกันได้ และ อี พี แรกค่ะ เราจะเล่าถึงสิ่งแรกที่เราต้องเห็นเวลาเปิดหน้าจอโทรศัพท์นั่นคือ Wallpaper ค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าภาพในหน้าจอหรือ Wallpaper อาจจะเสริมพลังชีวิตที่ดีของคุณได้ คุณขา Wallpaper หลายคนไม่เคยรู้ Wallpaper แฝงไปด้วยพลังงานสิ่งต่างการเล่าเรื่องผ่าน Wallpaper หลายคนเห็นไหมคะ มีภาพ Wallpaper ภาพน้ำ ภาพปลา ภาพความเคลื่อนไหวต่างๆ หรือแม้กระทั่งหลายคนใช้ภาพ Wallpaper เป็นภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณ สิ่งเหล่านี้กระตุ้นฮิวใจฮิวความรู้สึกที่สำคัญค่ะ Wallpaper จะดึงดูดสิ่งนั้นมาให้คุณเกิดพลังงานที่ดีได้ คืออธิบายแบบนี้คุณขาหลายคนรู้จักเรื่องฮวงจุ้ยถูกไหมคะ เราเปรียบเสมือนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านเปรียบเสมือนฮวงจุ้ยดังนั้นเนี่ยภาพ Wallpaper จึงมีความสำคัญและความจำเป็นในการที่เราจะดึงสิ่งที่ความเป็นมงคลเนี่ยเข้าหาเราโดยเฉพาะธุรกิจและการเงินค่ะ หลายคนรู้สึกว่าอาจารย์ขาหนูโสดมานานมาก อาจารย์ขาหนูมีความรู้สึกความรักหนูไม่ดีเลย คุณขาคุณลองเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ โดยเฉพาะภาพหน้าจอ Wallpaper ของโทรศัพท์มือถือคุณ คุณลองหาภาพ Apple ดู Apple เนี่ยสีแดงส่งเสริมเรื่องความรักความเมตตาส่งเสริมเรื่องเนื้อคู่ที่ดี หรืออาจจะหาภาพที่เป็นภาพคู่เช่น ช้อนส้อมเป็นคู่รองเท้าเป็นคู่ หรือตุ๊กตาชายหญิงที่เป็นภาพสื่อถึงเป็นคู่คุณขานำมาไว้ในภาพพักหน้าจอหรือภาพ Wallpaper คุณขามันจะเสริมดึงดูดให้คุณเนี่ยมีคู่และเสริมความรักที่ดีค่ะ คุณขาการงานเนี่ยถ้าคุณหาภาพเหล่านี้ได้เนี่ยจะเป็นการเสริมที่ดีมากคุณขาถ้าเป็นบ้านธุรกิจเนี่ยก็จะมีภาพม้าวิ่งเข้าคุณขาแต่ถ้าเกิดเป็นภาพ Wallpaper คุณขาหาภาพม้าค่ะภาพม้าที่สัญลักษณ์วิ่งเข้านะไม่ใช่ม้าวิ่งออกไม่ได้หมายว่าคุณเอาภาพม้าแล้วก็วิ่งออกผ่านหน้าจอนะแต่คุณต้องเห็นบั้นท้ายของม้าแล้ววิ่งเข้ามาในจอของโทรศัพท์มือถือนี่คือเคล็ดลับนะคะคุณขาหรือภาพสะพานคุณภาพสะพานเปรียบเสมือนการก้าวสู่ความสำเร็จใครที่ทำธุรกิจการค้าการงานเนี่ยไม่สู่จุดแห่งความสำเร็จต้องมีภาพสะพานค่ะในการที่เสริมเข้านะคะเพื่อที่จะทำให้คุณก้าวเดินผ่านสะพานและไปสู่จุดหมายที่ชัดเจนคุณขา รวมถึงภาพเรือคุณขาภาพเรือสำคัญค่ะภาพเรือสำเภาเรือแห่งการเดินทางแล้วเรือเนี่ยต้องเอาหัวลำเรือเนี่ยค่ะเราต้องเห็นเรือเนี่ยวิ่งเข้าไปในโทรศัพท์นะไม่ใช่วิ่งออกถ้าวิ่งออกเงินออกนะคะคุณขา เรื่องราวของการเงินตามหลักฮวงจุ้ยเราหนีเรื่องน้ำไม่ได้คุณคะดิฉันไปเรียนเรื่องนี้มาจากเมืองจีนค่ะเราสื่อสอนว่าเป็นหนึ่งหรือสังเกตดูนะที่ไหนก็ตามที่มีน้ำล้อมรอบจะรวยหมดคุณคะจริงเหรอคะเรียนเสาะแสวงหาพยายามหาข้อมูลที่มาเกือบยี่สิบปีจนรู้ว่าเออมันคือเรื่องจริงคุณขาสิงคโปร์เป็นเกาะที่ไม่สามารถปลูกข้าวได้ด้วยตัวเองสิงคโปร์เป็นเกาะที่ไม่มีอะไรเลยที่สามารถทำได้ตัวเองแต่สิงคโปร์เป็นเกาะที่รวยมากๆคนที่อยู่เกาะฮ่องกงเกาะต่างๆมีน้ำล้อมรอบนั้นปัจจัยของความร่ำรวยค่ะคุณขาปัจจัยการเงินที่ดีเนี่ยอยู่ที่มีน้ำล้อมรอบมีน้ำเสริมฮวงจุ้ยหรือภาพวอลเปเปอร์ที่เราจะนำมาต่อไปนี้คุณขาลองหาภาพที่เกี่ยวกับน้ำกับปลาที่เป็นการเสริมภาพวอลเปเปอร์มันจะเสริมความเป็นมงคลโดยเฉพาะเรื่องการเงินไหลเข้าตลอดเวลาค่ะแล้วเชื่อว่าหลายคนต้องถามดิฉันค่ะชนิดของปลาคือปลาอะไรคะอาจารย์ต้องเป็นปลาคาร์ฟคุณขาปลาคาร์ฟแปดตัวหรือเก้าตัวคุณขานะฮะต้องเป็นปลาคาร์ฟที่เป็นปลาเป็นมงคลในความเชื่อของคนจีนฮะมีความเชื่อปลาคาร์ฟเนี่ยจะเป็นปลาคาร์ฟจะเป็นปลาชาติสุดท้ายก่อนที่จะไปเป็นมังกรคุณขาและปลาคาร์ฟจะเป็นสัญลักษณ์แห่งนักสู้คุณขาเพราะปลาคาร์ฟเนี่ยว่ายทวนน้ำและให้ตัวเองสู้ถึงชนะทุกสิ่งนั้นใครที่มีภาพปลาคาร์ฟอยู่ในวอลเปเปอร์เปรียบเสมือนนักสู้ที่นำพาเรื่องการเงินและความสำเร็จต้องมีแปดหรือเก้าตัวเท่านั้นค่ะ
แซลมอนได้ไหมครับ คนไทยชอบครับ
ใครถามเอาไม้ตีได้ไหม แซลมอนโดนกินสิเธอ
แซลมอนทวนน้ำนะอาจารย์
ไม่ได้คือแซลมอนปลาถูกกินถูกปะอ่าแต่ปลาคาร์ฟเขาไม่กินเขาเลี้ยงเป็นมงคล
ต้องมีสีไหมคะ
เรื่องของสีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ปลาคาร์ฟจะมีสีสันอยู่แล้วหนึ่งในแปดตัวหรือเก้าตัวต้องมีสีดำอยู่หนึ่งตัวค่ะนอกนั้นสีอิสระไม่มีปัญหาค่ะ
ทำไมต้องแปดหรือเก้าครับอาจารย์
เรื่องของเลขค่ะแปดหรือเก้าตัวแปดคือความสำเร็จคือการเงิน infinity ที่ดีส่วนเก้าคือการก้าวผ่านจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเขาจึงมีความเชื่อเลขของเก้ากับแปดเนี่ยมีเลขแห่งความเป็นมงคลเสริมและผสมอยู่ค่ะ
คะต้องว่ายไหมคะ ต้องกระโดดไหมคะ
ปลาคาร์ฟต้องว่ายไม่กระโดดปลาคาร์ฟต้องเป็นการว่ายเป็นลักษณะการว่ายที่เป็นลักษณะเป็นเป็นกลุ่มก้อนนะถือว่าดี เรื่องของการศึกษาค่ะจริงๆต้องบอกมีสองหรือสามภาพที่สื่อถึงความเป็นมงคลในการนำให้คุณได้มีสติปัญญาการใฝ่รู้ความขยันต่างหนึ่งภาพกระต่ายคุณขา กระต่ายเป็นสัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ตื่นความเข้าใจตื่นขยัน alert และศึกษาเรียนรู้ที่ดีกระต่ายหนึ่งเป็นภาพแห่งความสำเร็จนะคะด้วยกระต่ายเองเนี่ยหาภาพกระต่ายที่มีความเป็นสีขาวหรือสีชมพูคุณขาจำนวนหาให้ลงเลขคี่สามตัวหรือห้าตัวคุณขาวางเพื่อให้เห็นภาพของความสำเร็จวางให้เห็นภาพถึงความน่ารักของกระต่ายก็เปรียบเสมือนการกระตุ้นให้เขามีการเรียนรู้ต่างๆหรือใครหลายคนอาจารย์ขาถ้าหนูไม่ชอบภาพสัตว์ที่เป็นกระต่ายทำอย่างไรให้หาภาพที่เกี่ยวกับปากกาหรือพู่กันก็ได้คุณขาปากกาและพู่กันเป็นสัญลักษณ์แห่งการเรียนรู้ที่ดีคุณ เรื่องราวของสุขภาพค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะคนจีนจะใช้ต้นซิ่วท้อหรือต้นลูกท้อเปรียบเสมือนลูกท้อที่เรื่องราวของสุขภาพค่ะลูกท้อหนึ่งมีลักษณะเป็นลำต้นและมีผลสามลูกห้าลูกเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพคุณขาหรือแม้กระทั่งต้นไม้ต่างๆที่ผลิดอกออกผลสิ่งเหล่านี้จะเสริมเรื่องราวของสุขภาพดีๆแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ค่ะคุณขาให้ใช้ภาพแมวค่ะคุณเคยได้ยินภาพแมวเก้าชีวิตไหมคะแมวเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งเรื่องราวของสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหลายคนที่ปฏิเสธไม่ได้อาจารย์ขาหนูทำยังไงดีหนูอยากลุ้นหนูอยากมีโชคลาภที่ดีหนูอยากได้อะไรมาแบบฟลุกๆคุณขาคุณอย่าลืมนะคะต้นส้มค่ะต้นส้มเป็นต้นที่เป็นมงคลเสริมเรื่องราวของความฟลุกความโชคดีรวมไปในความลัคกี้ของต้นส้มค่ะ ท่านผู้ชมขาสำหรับใครหลายคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ขาถ้าเกิดเราจะหาวอลเปเปอร์เนี่ยมีหลักเกณฑ์ไหมสิ่งต้องระมัดระวังคุณจำไว้เลยนะ ในกรณีที่คุณจะหมดตัวได้ง่ายเนี่ยถ้าเกิดคุณหาภาพที่โป๊เปลือยมาเป็นภาพวอลเปเปอร์คุณขาแม้กระทั่งเสื้อผ้ายังไม่เหลือเลยคุณจะหาภาพนี้เนี่ยมาเป็นภาพวอลเปเปอร์หรือเปล่าเห็นไหมฮะภาพที่เกี่ยวกับแหลมคมภาพที่เกี่ยวกับของร้อนภาพเรืออับปางภาพเรือล่มภาพเรือรั่วต่างๆอย่านำมาเก็บไว้ในบ้านภาพแตกหักต่างๆอย่าเด็ดขาดคุณขาชีวิตวินาศสันตโลเลยนะคะคุณขาสิ่งเหล่านี้คือสิ่งข้อห้าม คุณขาเคล็ดลับนี้ดิฉันไม่เคยบอกใครนะฉันเก็บไว้คนเดียวคุณเห็นไหมทำไมหลายๆครั้งดิฉันมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็โชคดีอะไรก็ได้มาแบบฟลุกๆอะไรก็เข้ามาง่ายๆคุณขาแหมบอกดีเหรอเป็นเคล็ดลับของฉันคนเดียวดีไหมไม่ได้ค่ะคุณขาเพราะรายการ <laughs> มูอะไรนะ โอเคพร้อม เพราะเป็นรายการ มูเดิร์นไนท์ ค่ะคุณขาดิฉันเลยจะต้องบอกนะคะคุณเวลาออกไปเจรจางานเวลาไปค้าขายจะต้องมีอะไรคะคุณขาคุณเห็นได้ไหมคุณขาคำว่าได้สำคัญนะได้คือได้ต้องเป็นลักษณะหลอดได้แบบนี้คุณขาหนึ่งในสายมูสากลโดยส่วนใหญ่เขาจะเอาได้เนี่ยมาพันกับความสำเร็จต่างๆเขาจะได้มาเวลาเขาทำพิธีแม่มดจะต้องมีได้ในการผูกนักโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นได้เนี่ยเป็นเรื่องของสายขาวที่เขาจะทำพิธีคุณขาดังนั้นคุณเห็นไหมได้อะไรคะคุณขาได้อะไรได้เงินดอลลาร์ได้เงินหยวนได้เงินใดๆก็ตามเราเอาได้กับเงินเนี่ยมาคู่กันคุณขาเป็นการผูกดวงที่ดีอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไปเจรจาพกติดตัวต่างๆที่เราได้นำมาแล้วคุณขาพอเสร็จปั๊บเห็นไหมนี่ไงเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นภาพวอลเปเปอร์เนี่ยปลื้มมากและทุกครั้งที่ไปเนี่ยเงินเข้ารัวๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาใครมีเรื่องไหนอยากจะปรึกษาซินแสก็บอกมานะคะ คอมเมนต์และติดตามรายการ มูเดิร์นไนซ์ ทางช่อง ceemeagain ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ